สิมิลันมาแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ AJ Family ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่เกาหลัก
เกาลัด
เกาหลัก
เกาลัดอยู่เยาวราช
เกาหลัก
เขาหลัก
เขาหลัก <laughs>
เกาลัดไปซื้อที่เยาวราชค่ะ <laughs> วันนี้เราก็บินมาถึงภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมพูแมนเขาหลักนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีแผนไปเที่ยวเกาะสิมิลัน
ใช่
เกาะสุรินทร์ค่ะ ไปหลายที่เลยนะคะ ก็คือเที่ยวช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปลายฝนแล้ว ฤดูฝนใกล้จะหมดแล้ว เกาะก็เลยจะสวยมาก ปีที่แล้วจำได้ไหม
จำได้ครับ
เราเพิ่งดู story เมื่อกี้ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
เราก็มาภูเก็ตเวลาเดียวกันวันเดียวกัน
เวลาเดียวกันจริง
มาที่ภูเก็ตแล้วเราก็ไปสิมิลันใช่ไหม
ๆใช่
เราเพิ่งเห็น story บังเอิญมากเลยอ่ะ
ไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลยนะคะ เราเพิ่งมาเห็น
<laughs>
story อ้าวปีที่แล้วเราก็มานี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ปีนี้เราก็มาอีกนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็จะมากับพวกเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์นางแบบโมเดลต่างๆนะคะ
เราเป็น
เพราะว่าเขาก็จะมาร่วมงานกันอะไรอย่างนี้เนาะ
อื ม
เราเป็นใครคะ
อินฟลูเอนเซอร์เหรอ
เกาหลีอีสาน
เกาหลีเกาหลีอีสานอินฟลูเอนเซอร์เหรอ
เกาหลีอีสานอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็กิจกรรมไม่มีอะไรค่ะ ก็คือเล่นกับเพื่อนเล่นน้ำกินเที่ยวแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
โอเค let's go
Go เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่พูแมนเขาหลักนะคะ บรรยากาศดีมากสวยมากนะคะ นี่ จับพลัง <laughs> สองสาวควงค่ะ โอ้ห้องเรานะคะ ไหนดูห้องน้ำทำไมห้องน้ำสวยจังเลยอ่ะ นี่เป็นแบบโชว์อย่างนี้เลยนะว่า
สวยกว่าบ้านเรา
อ่ะสวยกว่าบ้านเราอยู่แล้วค่ะ ยังไงนะ
แล้วก็
อ๋อปิดได้เหรอ
ได้ครับ ใช่ตรงนี้
อ๋อเป็นม่านแบบว่าการโป๊ใช่ไหม
ข้างในมี
เวลาอายใช่ไหม
ได้ละ
อ๋อปิดได้ แต่ว่าอลิสไม่อายอ่ะ
ไม่อายหรอก ไม่อยากดู
<laughs> ทุกคนเราจะบอกว่า ห้องแบบดีมากสวยมากเลยนะคะนี่นะคะเป็นเตียงของเราแล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นแต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาเล่นน้ำตรงนี้ตอนนี้เล่นไม่ไหวนะคะแดด แดดเรามีแบบที่ว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะตรงนี้นี่เป็นไงแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นแบบสระว่ายน้ำใหญ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเผื่อเราอยากจะสวีทกัน2คนนะคะก็มาเล่นตรงนี้ได้นะคะมีระเบียงมีที่นั่งเล่นนะคะ เราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ คนที่ชิลที่สุดก็นี่เนาะ เป็นไงคะน้องสมาย นี่ค่ะชิลชิล เป็นไงคะ
สบาย
สบายโอ้โห
ฝนตกนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
ฝนตกแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวพรุ่งนี้พอเราไปออกเกาะก็คือทะเลจะสวย
อะไรนะครับทำอะไรครับโอ้ว้าว ว้าว ว้าว
เล่นน้ำตากฝน สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่2นะคะวันนี้ก็มาถึงที่ท่าเรือ
ไปครับ ซีสตาร์
ซีสตาร์นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่สิมิลันกับซีสตาร์นะคะทุกคนตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมเตรียมตัวอยู่นะคะพวกเพื่อนๆก็อยู่ฝั่งนู้นกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟังนะคะเดี๋ยวเขาจะบอกว่ากฎมีอะไรบ้างแต่รอบนี้เราจะเที่ยวก็เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์นะคะก็คือจะไม่ให้อาหารปลาจะไม่ทำลายปะการังจะไม่เก็บหอยจะไม่ทิ้งขยะโอเคไหมคะเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวถึงสิมิลันแล้วเราก็จะไปเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะว่าสิมิลันตอนนี้เป็นอย่างไร
ไง
สวยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ Let's go
Let's go.
นี้นะคะอยู่สิมิลันแล้วนะคะหรือว่าเกาะแปดนะคะเห็นหัวตรงนู้นไหมคะหินตรงนู้นจะเป็นหินเหมือน เกือกเป็นรองเท้านะคะแต่ว่าบางคนก็มองเป็นหัวเป็ดนะคะตรงนี้นะคะ นี่สวยงามจ้ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะสิมิลันหรือเกาะแปด โอเคนะคะโอ้จับดีๆนะคะเดี๋ยวหงายหลังเด้อค่ะเด้อข้างหลังก็คือวิวสวยมาก ทะเลไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะทุกคน
ถึงแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกาะซีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามีเวลาไม่มากนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเกาะแล้วก็ทำการเช็คอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตรงนั้นสวย สวยมาก ไป ชอบไหม
ชอบชอบ
โอ้ย มาอีกก็สวยอีกนะ รอบนี้ก็คือสวยมาก ขนลุกไหม
อ๋อคุณลุก
ขนลุกเพราะอะไรคะ ร้อน
มีความสุข แล้วร้อนร้อนจริง
<laughs> ไม่ใช่เพราะร้อนใช่ไหม
สิมิลาวปามาเร็ว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงโขดหินกันนะคะ ไปเก็บภาพตรงโขดหิน ของจริงสวยกว่าในรูปนะคะ ของจริงคือน้ำใสมาก หาดทรายแบบเคลียร์ขาวสะอาดมาก นายแบบค่ะ โอ้โห หล่อมากค่ะ ยังไงคะ วิดีโอค่ะนี้ ต้องปีนโขดหินขนาดนี้ เอาลงมาระวังลื่น คลื่นแรงมากเด้อ <laughs> คลื่นแรงมากเด้อ ลงมาเลย sorry
สองคนทำอะไรคะ
ไม่ได้เอา power bank มา
เราไปไหนกัน
เดี๋ยวไปกินข้าวค่ะ ตรงนู้นนะคะทุกคนก็คือสภาพสะบักสะบอมมาก
ตรงนู้น
เลิศเด้อ อันนี้เป็นไก่ทอด
ใช่
ไข่เจียว ไข่เจียวทำเหมือนพิซซ่า <laughs> แล้วก็มีกระหล่ำน่าจะผัดน้ำปลานะเนี่ย แล้วก็มีแกงส้มกุ้ง แล้วก็มีกุ้งจ้า กุ้งสดๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมีปลาหมึกด้วย อ่ะโอป้ากินค่ะ หิวนะคะคนนี้ โอป้าเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ ไปถ่ายรูปอีกใช่ไหม
ถ่ายรูปอีก
โอเคไป กับลูกชายค่ะ ลูกชาย ลูกชายกับ daddy ลูกชายอายุ 18 ค่ะ daddy ก็ 38 ค่ะ ไป พ่อลูกตามกันไป ลูกออกมาหน้าฝรั่งวะพ่อเกาหลีวะ <laughs> daddy กับลูกชาย อยู่ในน้ำค่ะทุกคน มันสวยจนแบบความดำอ่ะไม่ต้องกลัว เนาะ
อ่า
ยอมดำ
โอ้โหโอ้โหโมเดล เป็นไงบ้างคะตอนนี้
สนุกสนุก
สนุกมากอยู่กับพวกเพื่อนๆนะคะ
สนุก
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปรวมนะคะทุกคน
ใช่
อันนี้คือพ่อใหญ่เล็กนะคะพ่อใหญ่เล็ก <laughs> นี่ อันนี้เป็นเพื่อนของเรา
ไปแล้วกัน
เพื่อนๆเซฮายหน่อย เย้ ไปเลยค่ะ โอ้โห มีแต่คนสวยๆ โอเค ตอนนี้เรามาหลบแดดนะคะโอป้าเป็นไง <laughs> อลิสก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ชุดที่2ของเราในวันนี้นะคะ
ที่นี่เย็นๆสบาย
<laughs> เย็นๆสบายๆใช่ไหม เออ สบายมากนะคะ ก็อากาศดี
อากาศดี
ดีที่ไม่ตาย <laughs> เพราะว่าร้อน
แดดดี
แต่ว่าโชคดีที่ฝนไม่ตกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าตอนแรกอะตอนที่เรามาถึงตอนเย็นฝนตกค่อนข้างแรงมากนะคะ เราก็กังวลว่าเอ๊ะ เรามาออกเกาะแล้วแบบจะฝนตกหรือเปล่าก็กลัวเนาะ แต่โชคดีที่แบบตอนเช้ามาก็คือฟ้าสดใสมาก แล้วทะเลแบบเคลียร์มาก สวยมากนะคะโอป้าเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นเลย เพิ่งจะมาพักตอนนี้นะ เออ นั่นแหละก็ตอนนี้หลบแดดกันอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ไหวร้อนหน้าจริงๆอ่ะมันแสบผิวมากเลยเนาะ แสบใช่ไหมเออ save พลังงานเพื่อนๆก็ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำคอนเทนต์กันอยู่นะคะ เราก็บอไว้แล้วอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวมีมุมสวยๆตรงไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกนะคะ โอป้ามีคือเขาบอกว่าตัวจริงหล่อมากเลยอะ
ใช่ใช่
ขวัญใจอะไรนะป้าเมื่อวาน
ขวัญใจป้าป้า ขวัญใจอาจูมา โอเคสำหรับเกาะสีนะคะ ก็หมดเวลานะคะ เตรียมขึ้นเรือ เดี๋ยวเราจะไปเกาะสิมิลันต่อนะคะทุกคนไปค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้น2ของเรือแล้วนะคะ นู่นเขาป้า คนอื่นเขานี่ จับกลุ่มเล่นตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โอป้าจีนนู่น สันโดษค่ะ นู่นนู่นหนูเห็นไหม เห็นจุดเล็กๆไหมโอ้โห ชิลที่สุดคุณนะ คนเดียวโดดๆค่ะ <laughs> สวยมากทุกคนนี่เป็นจุดดำน้ำนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะไม่มีชายหาดเนาะเพื่อนๆก็ลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้วค่ะ แต่ว่าดิฉันไม่ลงค่ะดิฉันเหนื่อย เหนื่อยมากแล้วค่ะตอนนี้ ดูคนเก่งดูคนเก่งนี่ พร้อมครับ
1 2 3
Go! ว้าว
ว้าว เท่มากลูก
เก่งมาก
<laughs> ไม่กลัวเลยอ่ะ เก่งกว่าผู้ใหญ่อีก ตอนนี้ก็อยู่ชั้นบนนะคะ เราไม่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยค่ะ คนแก่หมดแรง
แล้วดูอันนี้แม่ลูกหนึ่งยังไม่เหนื่อยเลยอันนี้เราเหนื่อยแล้ว
เต้นเยอะเต้นเยอะ เราเต้นเยอะ
เต้น TikTok
เออใช่เต้น TikTok เยอะ
ใช่แม่ลูกสอง
แล้วแบบเต้นแรงกว่าชาวบ้านเขาก็เลยแบบแรงหมดแล้วนะคะ นั่งรอคุณสามีไปว่ายน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ อยู่ข้างล่างนู่นน่ะ เออ <laughs> วิวสวยมากค่ะ เอาเป็นไงคะคุณ ไปเล่นน้ำมาเป็นไงคะ
สนุกครับสนุก
สนุกเหรอ หมดแรงแล้วนะ
หมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้ว
แก่แล้วหมดแรงแล้ว
อู้ข้างบนนี่ป้าดูสวยมากเลยอ่ะ นี่
Yeah, I will. Okay.
อู้หู โอเคเราก็ขึ้นฝั่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือนะคะ ยังไงเอ่ย ยังไง
สนุกสนุก
ทาสหมาเนาะ เห็นหมาไม่ได้นะเนี่ย รักหมามาก
ว่าหมาแก่แล้ว
ทาสหมาที่แท้จริง ดูออนผู้ชายใหญ่เลย ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมีมุมอะไรบ้าง ขึ้นมานะคะ ก็จะมี อุ๊ย มีบาร์บีคิวด้วยอ่ะ มีมุมกาแฟอะไรให้กินเยอะแยะมากมายนะคะ เราต้องมาสะดุดที่ตรงนี้นะคะ ส้มตำ ตักไปค่ะ ตักไป
ส้มตำปูปลาร้านัวๆแซ่บ
จัดไปค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเที่ยววันนี้ก็สุดๆกันไปเลยใช้พลังกันเยอะมาก แล้วก็กินอาหารเย็นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอาบน้ำเตรียมตัวที่จะนอนไหม นอนไหม
No.
นอนเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ไปเมาท์มอยกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นทริปของเกาะสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะพาป้าไปเกาะสุรินทร์เพราะว่าอลิสก็ยังไม่เคยไปเกาะสุรินทร์ป้าก็ยังไม่เคยไปเกาะสุรินทร์เหมือนกันนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้จะฟ้าสดใสเหมือนวันนี้นะคะ หวังว่าอย่างนั้น หวังว่าจะไม่มีพายุเนาะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเกาะสุรินทร์ในวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มีใครมานอนด้วยคะ มีใครมานอนด้วยคะ
<laughs>
จะได้นอนไหมเนี่ยจะได้นอนไหมอ่ะเอามาให้ครบมาให้ครบ
AJ Family.